ผมโค้ชลบบุญรอดพานิชนะครับ วันนี้ผมมี 4 เคล็ดลับมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ แต่งตัวยังไงให้สร้างเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ เริ่มเลยนะครับ ข้อแรกนะครับ รู้จักตัวเองครับ เราต้องรู้จักว่าตัวเราคือใครนะครับ แล้วสไตล์ของเราเป็นยังไงนะครับ ข้อ 2 นะครับ ต้องแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะครับ อย่างเหมาะสมกับวัยของเรานะครับ อย่าไปวิ่งตามแฟชั่นนะครับ จนสูญเสียตัวตนของเรานะครับ ข้อ 3 ครับ ใส่ในสีที่ใช่ของเราครับ เพราะสีนะครับ เรื่องของสีเนี่ยเป็นจิตวิทยาเชิงลึกครับ ถ้าคุณใส่สีที่ใช่กับอุณหภูมิผิวของคุณนะครับ คุณจะทำให้คุณนะครับ มีออร่าทำให้คุณเกิดความมั่นใจ แล้วก็ทำให้ผู้คนนะครับ จดจำคุณได้ ข้อที่ 4 นะครับ เมื่อคุณได้เอกลักษณ์ของคุณแล้วนะครับ ให้รักษาเอกลักษณ์นี้ไว้นะครับ ให้ต่อเนื่องและยาวนานนะครับทำซ้ำๆนะครับ โอเคนะครับ ผมขอสรุปอีกทีนะครับ 4 วิธีครับ แต่งตัวยังไงให้มีเอกลักษณ์นะที่เป็นตัวของคุณเองนะครับ ข้อ 1 นะครับ รู้จักตัวตนนะครับ รู้จักสไตล์ของตัวเองครับ ข้อ 2 ครับ แต่งตัวให้ถูกกาลเทศะ ข้อ 3 ครับ ใส่ในสีที่ใช่ของคุณ แล้วก็ข้อ 4 ครับ เมื่อคุณได้เอกลักษณ์นั้นแล้ว ให้รักษาเอกลักษณ์นั้นไว้ ให้ต่อเนื่องและยาวนานนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะให้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ มีแต่ความสุขความสำเร็จนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ